ทีนี้เนี่ยเราไปเริ่มกันก่อนนะครับที่เรื่องของแนวคิดของเจอร์เก้น คล็อปป์ดีกว่านะครับ
ครับ
คือ ผมแยกย่อยเป็นประเด็นออกมานะครับว่า คือหลายคนสงสัยว่าปี สองพันสิบห้า เนี่ยตอนที่ ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นปีสุดท้ายของเบรนแดน ร็อดเจอร์สเนี่ย สุดท้ายร็อดเจอร์เนี่ยโดนไล่ออกในเดือนตุลาคมนะครับปี สองพันสิบห้า ตอนนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับ สิบ ของตารางคะแนนนะครับอันดับ สิบ ของตารางคะแนนซึ่งผลงานแย่มากนักเตะในทีมก็แบบโหไม่ได้มีสภาพที่ดีเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยสุดท้ายโรเจอร์โดนปลดออกแล้วก็เป็นเจอร์เก้น คล็อปป์ที่เข้ามาคุมทีมแทนซึ่งวันแรกที่เจอร์เก้น คล็อปป์เนี่ยเข้ามาคุมทีมแทนเนี่ยเขา พูดประโยคนึงที่ผมชอบมาก
ครับ
เขาบอกว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ยเนี่ยครับประโยคนี้เลย we have to change from doubters to believers นะครับ
ครับ
คือเปลี่ยนจากคนที่คลาแคลงสงสัย
อืม
ให้กลายเป็นคนที่ศรัทธาในตัวทีมสิ่งแรกที่คล็อปป์ทำเนี่ยคือการเปลี่ยน mindset ก่อนนะครับเปลี่ยน
ครับ
mindset คือแนวความคิดของทั้งแฟนลิเวอร์พูลและก็ตัวนักเตะลิเวอร์พูลประเด็นคือว่าตอนนั้นเนี่ยนักเตะลิเวอร์พูลรวมถึงแฟนๆเนี่ยไม่มีความมั่นใจในทีมเลยนักเตะลงไปก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวไม่เดี๋ยวก็คงแพ้เล่นเล่นไปก็
ใช่
ชนะเหรออาจจะไม่ชนะก็ได้
อืม
หรือว่าแฟนๆเองก็เหมือนกันก็คิดว่าแบบ ทีมเราก็ไม่ดีพอที่จะเป็นแชมป์ได้หรอกก็คงประคองตัวเองเก่งสุดก็
ใช่ คือแฟน
top four อะไรแบบนี้
แฟนทีมอื่นก็แซวตลอด
ใช่
คำพูดหลักๆนะอย่างเช่นนะ จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายอะไรเงี้ยแซวทุกปีนะครับ
ใช่
แล้วก็แชมป์
ปีหน้าปีหน้ามาแน่
เออปีหน้ามาแน่นู่นว่ากันไป
อะไรแบบนี้
แต่คือ คำเนี้ยพอคือพอมันเล่าตอนที่มันได้แชมป์แล้วว่า
อืม
มันอาจจะไม่เห็นภาพแต่ถ้าย้อนไปตอนนั้นนะมันจะเห็นภาพเลยว่าตอนนั้นคนไม่มีใครคิดว่าลิเวอร์พูลจะได้แชมป์จริง
ครับใช่ ใช่ ซึ่งเจอร์เก้น คล็อปป์เนี่ยพอเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจเลยว่าสิ่งสำคัญเนี่ยต้องเปลี่ยนแนวคิดก่อน
ๆครับ
คุณต้องมีความมั่นใจก่อนนะครับคุณต้องมีความมั่นใจก่อนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคุณเนี่ยก็มีฝีมือนะนักเตะต้องมั่นใจก่อนว่า
ครับ
ตัวเองเนี่ยมีฝีมือพอที่จะชนะคู่แข่งได้แล้วแฟนบอลเองเนี่ยก็ต้องมั่นใจตัวนักเตะด้วยว่าเฮ้ยคุณไปเชียร์เนี่ยไม่ใช่ว่าเชียร์ให้จบๆไปแต่คุณต้องมีความมั่นใจว่าทีมที่กำลังเชียร์อยู่เนี่ยมีสิทธิ์จะชนะคู่แข่งได้
อืม
ต้องเปลี่ยนแนวคิดก่อนนี่คือสิ่งแรกที่คล็อปพยายามจะทำ
ครับ
นี่คือเป็นประโยคทองซึ่งใช้มาตลอดจนถึงปัจจุบันว่า เปลี่ยนจาก doubter เป็น believer เปลี่ยนจากคนที่คลาแคลงสงสัยเป็นคนที่เชื่อมั่นและก็ศรัทธานะครับนี่คืออย่างแรกที่คล็อปเขาทำก็คือการเปลี่ยน
อืม อืม
mindset นะครับเปลี่ยนให้ทุกคนเนี่ยมีความเชื่อมั่น อย่างที่สองเนี่ยสิ่งที่คล็อปทำเนี่ยเขามีประโยคนึงว่า enjoy every little moment หรือว่ามีความสุขกับ
อืม
โมเมนต์เล็กๆทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ย ลิเวอร์พูลเนี่ย คือหวังแต่แบบจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ตั้งเป้าใหญ่ๆอย่างเดียวแต่เขาบอกว่าเฮ้ย คุณไม่ต้องคิดถึงขนาดนั้นทุกอย่างเนี่ยคุณ
อ่า
enjoy มันได้หมดในคลิปที่เรามาให้ดูเนี่ยเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเสมอเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสองต่อสองนะครับ
ครับ
ลิเวอร์พูลเนี่ยมาตีเสมอนาทีเก้าสิบบวกห้าคือไล่ตามทีมทีมหนีตายไล่ตามตีเสมอทีมหนีตายแบบทุลักทุเลมากแต่ว่าพอจบเกมเนี่ยตามคลิปเลยคือคล็อปเนี่ยเรียกนักเตะทั้งหมดมา
ครับ
มาจับมือกัน แล้วก็เนี่ยชูมือต่อหน้าแฟนๆฝั่ง The Kop Stand ครับหลายคนคือแฟนทีมอื่นก็แซวบอกเฮ้ยโอ้โหเสมอเวสต์บรอมวิชเนี่ยคุณจะแบบมาดีจกดีใจอะไรขนาดนั้นมันเกินไปหรือเปล่า
ครับ ใช่ เออ คือแฟนทีมอื่นเนี่ยตอนนั้นก็ยังปรามาสคล็อปอยู่เหมือนกันนะ
ใช่
คือภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีคำว่า buffoon ที่แปลว่าเหมือนว่าคนที่แบบเพี้ยนๆหน่อยอ่ะ
อืม ครับ
คือคล็อปเนี่ยมีคือเวลาอยู่ในสนาม passion เขาจะเยอะมากมีแบบพลังเยอะมากแต่บางทีเนี่ยถ้าเกิดมองอีกด้านหนึ่งมันจะดูแบบถ้าเกิดแฟนทีมอื่นนะก็จะมองว่าเออมึงล้นน่ะ
อืมอืมอืม เออ
ทำอะไรล้นเกินไป
โอเวอร์ไว้เปล่า
โอเวอร์ไปเปล่าแล้วนัดเนี้ยเป็นนัดที่จำได้เลยคือผมมาฝั่งแฟนผีจำได้แฟนผีก็แซวเสมอเวสต์บรอมจะมาขอบคุณแฟนทำไม
ใช่
เออทุกวันนี้คนก็ยังพูดถึงกันอยู่เลยว่าเนี่ยคุณจำได้ไหมคนที่ไปแซวคล็อปว่าแบบเสมอเวสต์บรอมมาขอบคุณแฟนทำไมแต่ความจริงมันก็มีความหมายของมันอยู่
ใช่ คือคล็อปเนี่ยพยายามจะบอกนักเตะในทีมว่า รวมถึงบอกแฟนๆด้วยว่าแบบการเสมอหรือว่าการเก็บแต้มได้แม้มันจะดูแบบเป็นเล็กเรื่องเล็กน้อยมากเนี่ยแต่เราก็ควรจะ enjoy กับมัน
ครับ
ควรจะมีความสุขไปกับมัน คือไม่ใช่แบบหวังแต่แบบเป้าใหญ่อย่างเดียว เป้าเล็กๆ แม้ว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วเราก็ควรจะมีความสุขไปกับมัน นี่คือมุมของเจอร์เก้น คล็อป
อืม
รวมถึงในเกมช่วงต้นปี สองพันสิบหก นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยมีโปรแกรมเจอกับนอริช
ครับ
เกมนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลชนะ ห้าสี่ นาทีสุดท้ายเหมือนกัน
ครับ
สรุปว่านักเตะทั้งทีมเนี่ยแห่กันมากอดกันจนคล็อปแว่นหักอ่ะ
อ่า
แบบเฮทุกคนก็แบบนอริชมันทีมตกชั้นอ่ะมันจะมันจะดีใจขนาดนั้น
อ่า
มันจะแบบโหมันแบบคุณดูภาพนะคุณเอมดูภาพทุกคนแบบสวมกอดกันแบบเหมือนกับแบบมันคือวันสุดท้ายแบบนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีก
อ่า เหมือนได้ เหมือนได้แชมป์
มันเป็นอะไรแบบคือตอนนั้นเนี่ยแฟนอื่นทีมอื่นก็แซวว่าแบบโอ้มันจะอะไรขนาดนั้นคล็อปเวอร์ไปเปล่า
อ่า
แต่นี่แหละที่ผมบอกคือ enjoy every little moment ก็คือแบบ
อืม
คุณต้องมีความสุขกับช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆอ่ะใช่ไหมมีความสุขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุก
ใช่
ๆ อย่าง ต่อให้ชนะทีมเล็กมันก็คือมันก็คือความสำเร็จอย่างหนึ่ง
อันนี้เอาไปใช้ในชีวิตได้เลยนะ
อืม
บางทีเราตั้งความหวังว่าโอ้โหบริษัทฉันจะต้องได้สิบล้านหรือว่าฉันจะต้องได้เลื่อนขั้นสักทีหนึ่งแต่ว่า ในแต่ละวันน่ะมันยังไม่ไปไม่ถึงเป้านั้นน่ะเราจะไม่ enjoy เส้นทางของมันเลยเหรอ
ใช่เขามีมีอีกคำหนึ่งก็คือ win small but win often ก็คือแบบ
ครับ
ชนะไปเรื่อยๆชนะเล็กๆน้อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆแต่ว่าชนะให้บ่อยๆ
อืม
เดี๋ยวเป้าหมายใหญ่เนี่ยสุดท้ายมันก็ชนะเอง
ครับ
อืมนี่คือนี่คือแนวคิดข้อที่สองนะครับของเจอร์เก้น คล็อปก็คือ enjoy every little moment คือมีความสุขกับทุกๆ ช่วงขณะ อย่าเพิ่งไปมองเป้าใหญ่มาก อย่าเพิ่งคิดว่าโหต้องแบบเรื่องเล็กๆเราจะสุขไม่ได้นะครับ ข้อสามเนี่ยคือจุดเด่นของเจอร์เก้น คล็อปก็คือเขาไม่หวือหวานะครับเขาช้าแต่ชัวร์มาก คือหลาย ๆ ทีมเนี่ยพอเปลี่ยนโค้ชปุ๊บหวังทันทีว่าแชมป์ต้องแชมป์ต้องติดอันดับหนึ่งอันดับสองไม่ก็เป็นแชมป์แต่ว่าคล็อปเนี่ยเขาค่อย ๆทำทีมช้าๆแล้วก็พัฒนาทีมไปเรื่อยๆ เห็นจุดตรงไหนมันเสียหายก็ค่อยปรับแก้เปลี่ยนตัวนักเตะออกเปลี่ยนตัวนักเตะเข้านะครับ ผมอยากจะให้ดูผลงานของเจอร์เก้น คล็อปตั้งแต่ย้ายมาคุมทีมลิเวอร์พูลนะครับปีแรกเนี่ยคือ สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก
ครับ
ลิเวอร์พูลเนี่ยจบอันดับ แปด ของตารางนะครับแล้วก็ได้รองแชมป์ยูโรปาลีกกับรองแชมป์ลีกคัพแต่ว่าอันดับแปดเนี่ยถือว่ามันแย่นะ
อืม
ถือว่าแย่
ใช่
แต่ว่าคล็อปก็ยังใจเย็นๆนะครับไม่ไม่ต้องรีบ
อืม
พยายามทำความเข้าใจว่าเฮ้ยมันก็แค่ปีแรกของเขา
อืม
มาปีที่ สอง จบอันดับ สี่ ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีก ปีที่สามจบอันดับสี่และก็ได้รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแพ้เรอัลมาดริดนะครับ
อืม เออ
เราเห็นว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆมันไม่ได้หวือหวาแบบปีเดียวแล้วเป็นแชมป์เลยแต่ว่ามันค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเริ่มจะเริ่มจากได้รองแชมป์ลีกคัพมาได้โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกได้รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจากนั้นปีที่สี่ก็คือซีซั่นก่อนจบอันดับสองของลีกได้เก้าสิบเจ็ดแต้มแล้วก็ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
ครับ อืม อืม
สุดท้ายปีนี้จบอันดับหนึ่งของลีกก็คือเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกจะเห็นว่าเส้นทางเนี่ยมันมาเรื่อยๆ
ครับ
ค่อยๆมาเรื่อยๆไม่จำเป็นต้องหวือหวาแต่ว่าช้าๆแต่มั่นคงอันดับแปดอันดับสี่อันดับสองสุดท้ายอันดับหนึ่ง
ฤดูกาลที่แล้วมาต่อฤดูกาลนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
ใช่
คือจากที่สองความจริงเนี่ยสามปีหลังเนี่ยสำคัญทั้งนั้นเลย เพราะว่ามันจะมีตัวที่เรียกว่า
อืม
run runner up syndrome คือคนที่ได้รองแชมป์อะแล้วบางทีทีมแตกบ้างหมดกำลังใจบ้าง
ครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองใกล้จะไปได้ถึงฝั่งฝันแล้วอะ
ใช่ อืม
อย่างสเปอร์ที่เกิดขึ้นปีที่ผ่านมาเทียบกับปีนี้ แต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพลาดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ
ใช่
ถ้าเป็นหลายทีมก็คือใจแตกแบบว่าทีมแตกไปแล้วอะ ใจฝ่อแต่ว่าดูแล้วจากแฟนทีมอื่นมองเข้าไปก็เห็นแหละว่าทรงบอลลิเวอร์พูลเนี่ยมันสร้างไม่ได้ว่าเพื่อให้มันเป็นแค่ฤดูกาลเดียว
ใช่ใช่
ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นหลายคนนะก็คืออกหักเลยนะ
อืม
คือได้แต้มตั้งเยอะขนาดนั้นแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้แชมป์เนี่ย
คือเป็นอันดับสองที่ได้แต้มเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์
เยอะกว่าแชมป์หลายๆทีมอ่ะ
ใช่
อ่า
คือใครจะไปคิดว่าแมนซิตี้เนี่ยสิบสองเกมหลังสุดจะชนะทุกเกมอ่ะ
ครับ
คือมันเป็นเรื่องเป็นไปได้ยากแต่ว่าแมนซิตี้ปีที่แล้วทำได้แต่ว่าลิเวอร์พูลก็ไม่ถอดใจปีที่แล้วเก็บเอาความผิดหวังปีที่แล้วเนี่ยทำมาปีนี้ให้ดีขึ้นนะครับ
อืม
นี่คือข้อสามของคล็อปก็คือไม่หวือหวาช้าแต่ชัวร์ไปเรื่อยๆค่อยเป็นค่อยไปนะครับข้อที่สี่เนี่ยผมว่าสำคัญมากก็คือ
อืม
ของที่แพงเนี่ย แพงก็ต้องจ่ายถ้ามันคิดว่าจำเป็นจริงๆหลายหลายทีมเนี่ยจะมองเรื่องการประหยัดเงินเป็นหลักนะครับแต่ว่าอย่างคล็อปเนี่ยเขาก็ควบคุมการเงินแต่ว่าจุดสำคัญคือถ้าตัวที่เขาคิดว่ามันใช่และจะเปลี่ยนแปลงทีมในทางที่ดีขึ้นได้เนี่ยเขาเขาไม่เสียดายตังค์เลยนะครับ
อืม ครับ อืม
ไล่เรียงแต่ละคนเลยเนี่ยในยุคที่คล็อปย้ายเข้ามาแล้วซื้อตัวเข้ามาเนี่ย ซาดิโอมาเน่
ครับ
คนแรกซาดิโอมาเน่เนี่ย ลิเวอร์พูลเนี่ยมีประสบการณ์ไม่ดีกับนักเตะเซเนกัลคุณเอม เอลฮาจิดิยุป
อืม
จอมถมน้ำลายจอมถุยน้ำลายหรือว่าซาลิฟดิเยาซึ่งก็เป็นของเก๊ทีนี้เนี่ยตอนลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการมาเน่เนี่ย
ครับ
ทางเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยขอสามสิบล้านปอนด์
ครับ
ซึ่งลิเวอร์พูลโอ้โหเด็กเซเนกัลเนี่ยมันมันมันไม่ควรจะแพงขนาดนี้นักเตะแอฟริกันซึ่งไม่ค่อยจะมีผลงานดีในพรีเมียร์ลีกแต่ว่าคล็อปเอ้าซื้อ
อ่า อืม
สามสิบล้านก็ซื้อไปจ่ายไป
ครับ
สุดท้ายตอนนี้มาเน่ถ้าเกิดขายในตลาดเนี่ยก็ต้องมีระดับร้อยล้านปอนด์
ครับ
ถือเป็นการลงทุนที่ถูกต้องมากนะครับ
อืม
คนต่อมา จอร์จินโญ่ไวนาดุมนะครับ
อืม
ไวนาดุมเนี่ยตอนนั้นอยู่กับนิวคาสเซิลแล้วก็นิวคาสเซิลตกชั้น
ครับ
ลิเวอร์พูลเนี่ยนิวคาสเซิลเรียกยี่สิบห้าล้านปอนด์ลิเวอร์พูลก็เฮ้ยยี่สิบห้าล้านสำหรับนักเตะที่มันตกชั้นเนี่ยมันควรจะแพงขนาดนั้นหรอแต่สุดท้ายคล็อปก็จ่ายไปเถอะสุดท้ายจ่ายมายี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับแล้วก็ตอนนี้ไวนาดุมก็เป็นตัวหลักของสโมสรอเล็กซ์
ครับ
อ็อกเลดแชมเบอร์เลนนะครับคล็อปยอมจ่ายสี่สิบล้านปอนด์เพื่อซื้อตัวมาทั้งที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียว
อืม
คือหลาย ๆ ทีมมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเหลือสัญญาปีเดียวเนี่ยรออีกแค่ไม่กี่เดือนก็เซ็นฟรีแล้วไม่เห็นต้องเสีย สี่สิบ ล้านปอนด์เลย แต่ว่าคล็อปก็บอกว่าเฮ้ยคือนักเตะคนนี้จะเป็นแบบจิ๊กซอว์ของทีมได้
ครับ
รีบซื้อก่อนที่ทีมจะตัดหน้า
อืม
ยอมจ่าย สี่สิบ ล้าน เห็นไหมว่าตัวที่เขาคิดว่ามันใช่อ่ะและต้องยอมจ่ายอ่ะเขาก็ยอมจ่ายนะครับเวอร์จิลฟันไดค์นะครับ
อันนี้แพงมากนะ
เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์
ครับ
โดนเซาแธมป์ตันเนี่ยโก่งราคามาสองรอบนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นคนที่ใช่อ่ะเมื่อคนที่ใช่คุณก็คุณก็ต้องซื้อนะครับ
ฟานไดค์นี่รอเกือบเกือบสองปีนะ
ใช่ดีลกันนานมาก
จากเอา เอาเฉพาะที่ดีลเลยนะ ไม่นับตอนที่สนจงสนใจนะคือปกตินักเตะเนี่ยเขารอแค่ซัมเมอร์เดียวอะไม่ได้ก็ถอดใจแล้ว
ครับ อืม
อย่างมากก็อีกซัมเมอร์หนึ่งนี่สองปีเต็มๆ
ใช่ใช่
แสดงว่าคล็อปนี่คือ
อยากได้จริงๆ
เล็งไว้ว่ามันก็ต้องคนนี้จริงๆอะ
ใช่
อืม
ฟาบินโญ่นะครับ ฟาบินโญ่น่าสนใจครับ ฟาบินโญ่ตอนนั้นเนี่ยอยู่โมนาโก ยังไม่เคยติดทีมชาติบราซิล แต่ว่าโมนาโกเนี่ยเรียกมา สามสิบเก้า ล้านปอนด์
ครับ
ถือว่าแพงนะครับ ถือว่าแพงสำหรับนักเตะที่ยังไม่ได้เล่นในลีกระดับแบบลาลิก้าหรือว่าพรีเมียร์ลีก แต่ว่าคล็อปก็จ่าย และสุดท้ายก็ฟาบินโญ่เป็นตัวหลักของทีมตอนนี้ อีกคนก็คืออลิซอนเบเกอร์นะครับ
ครับ
นายทวารทีมชาติบราซิลเนี่ยโรม่าเรียก หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์
ครับ
ซึ่งเป็นราคาผู้รักษาประตูที่แพงที่สุดในโลก
ทั้งฟานไดค์ทั้งเบเกอร์เนี่ยอลิสันเบเกอร์เนี่ยเป็นสถิติในตำแหน่งของตนเองทั้งคู่เลย
กองหลัง ใช่ ทั้งกองหลังแล้วก็ทั้ง
ณเวลานั้น
นายทวารนะครับ ซึ่ง
เออ
พูดตรงๆเนี่ย หกสิบเจ็ด ล้านสำหรับนายทวารเนี่ยมันก็แพงมากนะครับแพงมากๆ
แพงมาก
แต่ว่าเขาบอก
อืม
เฮ้ย จะให้ใช้คาริอุสอย่างนี้เหรอ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม ก็ซื้อไปเลย
อืม
ซื้อตัวท็อปไปเลยที่จะเปลี่ยนเกมได้จริงๆนะครับ และสุดท้ายเราอย่างที่เราเห็นกันก็อลิซอนก็เป็นนายทวารมือหนึ่งของโลกตอนนี้
อืม
คือหลักการคิดแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าเหมือนกับชีวิตจริงของพวกเราด้วยคือว่าบางอย่างเนี่ยของมีราคาเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดมันมันจำเป็นต้องซื้อ
ครับ
บางทีมันก็จำเป็นต้องจ่าย จะมาโมประหยัดไม่ได้หรอก
อ่า อืม แล้วบางทีอีกอีกมุมหนึ่งนะ ก็คือว่าถ้าเกิดมันใช่จริงๆ มันก็ต้องอดทนรอ
อืม
เอออย่างอย่างเคสฟานไดค์เนี่ย
ใช่
ถ้าเป็นบางทีมอาจจะอ้าวเราไปซื้อกองหลัง สามสิบ ล้านปอนด์มาใช้งานก่อน
อืม
แล้วปรากฏมันก็ใช้ไม่ได้ แล้วก็ซื้อแล้วซื้ออีกบางบางแมนยูเนี่ยซื้อมาไม่รู้ต้องกี่คนแล้ว
ใช่ กองหลังใช่ไหม
ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ จน
ครับ
สุดท้ายเนี่ยเงินที่จ่ายไปใน สามสี่ คนเนี่ยมันมากกว่าฟานไดค์คนเดียวอีก
ใช่
อืม แต่ว่าเขาแบบเล็งเลยแล้วก็อดทนแล้วก็รอเอาให้ได้มาจนได้
ถ้าคนที่ใช่ยังไงก็ต้องรอนะ
โอ้โห
ผม <laughs> และข้อสุดท้ายนะครับที่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นมากๆของคล็อปคือเขาเป็นคนที่
ฮะ
move on
ครับ
เร็วนะครับ คือแน่นอนแหละลิเวอร์พูลในตลอดช่วง สี่ ปีครึ่งที่เขาคุมมาเนี่ยเจอปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าสิ่งที่คล็อปเด่นจริงๆก็คือ เมื่อมีปัญหาปุ๊บ มีความผิดหวังเกิดขึ้นเนี่ยเขา move on ไปได้เร็วมากๆนะครับ
ครับ
อย่างเคสของคูตินโญ่เนี่ยคูตินโญ่เนี่ยเป็นนักเตะที่คล็อปตั้งใจไว้มากว่าจะเอามาเป็นแกนหลักของทีมในอนาคตข้างหน้า แต่ว่าคูตินโญ่เนี่ยยังไงก็ขอไปบาร์เซโลนาแบบคือไม่ไม่เอาอ่ะไม่อยู่ลิเวอร์พูลต่อ
อืม อืม
บาร์เซโลนามีอนาคตมากกว่านะครับ
ครับ
ซึ่งคล็อปเนี่ย hurt นะครับตอนที่คล็อปเสียคูตินโญ่ไปให้บาร์ซ่าเนี่ยเพราะว่าพยายามเต็มที่รั้งทุกทางแต่งตั้งเป็นกัปตัน
อืม
ทำทุกอย่างที่ทำได้แต่ว่าสุดท้ายคูตินโญ่ก็ไม่ยอมอยู่นะครับซึ่งพอคล็อป hurt ปุ๊บเนี่ยแทนที่เขาจะมาแบบโอ๊ยมานั่งทนทุกข์เงี้ยเขาก็ move on เร็วนะครับเขาก็
อืม ครับ
เขาก็พัฒนาแนวรุกชุดใหม่ขึ้นมา ก็คือมาเน่ซาร่าฟิมิโนนะครับ
ใช้สูตรใหม่เลย
ใช้สูตรใหม่เลย
คือปกติเวลามีนักเตะอย่างคูตินโญ่เนี่ยเขาก็ต้องสร้างระบบให้มันเหมาะกับนักเตะพรสวรรค์ระดับนี้ แต่พอมันไม่มีคูตินโญ่ปุ๊บ
ใช่
มันไม่ใช่ว่าไปเอากองกลางตัวรุกคนอื่นมาได้
อืม
ก็ใช้สูตรใหม่เลยหน้าสามเลย
ใช่ move on เร็วนะครับ
ครับ
คือไม่ยึดติดกับคนเดิมๆ เมื่อมันจบไปแล้วก็ก็ต้องเดินต่อไปแค่นั้น
อืม
รวมถึงเหตุการณ์อย่างในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงครั้งแรกนะครับ ที่เจอกับเรอัลมาดริด
ครับ
เกมนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลถือว่าเล่นโอเค ถ้าซาร่าไม่ได้รับบาดเจ็บช่วงครึ่งแรก
ครับ
แล้วก็คาริอุสไม่ก่อข้อผิดพลาดนะครับ ซึ่งเกมนั้นเนี่ยพอลิเวอร์พูลแพ้ในแชมเปี้ยนส์ลีก สามหนึ่ง ปุ๊บเนี่ย หลายคนอาจจะจมทุกข์แบบโหคล็อปเนี่ยเข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกมากับดอร์ทมุนด์ก็แพ้นัดชิง กับลิเวอร์พูลครั้งแรกก็แพ้
ครับ
หลายคนอาจจะท้อแต่ว่าคล็อปเนี่ยก็ไม่ไม่ท้อนะครับ แล้วก็พอซีซั่นต่อมาเขาก็พาทีม
อืม
comeback กลับมาเป็นแชมป์ยุโรปได้
อืม
เราเห็นว่านี่คือลักษณะของคล็อปอย่างปีที่แล้วเนี่ยพอลิเวอร์พูลได้ เก้าสิบเจ็ด แต้มได้รองแชมป์เนี่ยหลายคนอาจจะโหแบบขนาดนี้แล้วยังไม่ได้แชมป์อีกเหรอ
ครับ
แต่คล็อปบอกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนที่ move on เร็วนะครับเขา move on แบบพอเออมันมันแพ้แล้วอ่ะมันก็จบแล้วอ่ะก็ทำอนาคตให้ดีดีกว่านะครับพอ
อืม อืม
move on เร็วปุ๊บมันก็มีกำลังใจในการสู้ซีซั่นล่าสุดนะครับ
อืม
นี่คือ ห้า ข้อที่ผมยกยกขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่าคล็อปเนี่ยเขามีแนวคิดของเขาจริงๆ
เออ
ในการพัฒนาลิเวอร์พูลเนี่ยจากทีมที่กลายเป็นทีมกลางตารางผิดหวังมากกว่าสมหวังนะครับ สุดท้ายเปลี่ยนให้ลิเวอร์พูลเนี่ยกลายเป็นแชมป์ได้
แต่ละข้อนี้ปรับใช้กับชีวิตเราได้ทั้งนั้นเลยนะ ทั้งเรื่องความอดทน
ใช่
ทั้งเรื่องการกล้าลงทุน เรื่องการ
ใช่
move on ได้เร็ว อย่าไปเสียดายอดีตที่มันเราย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ไง
ใช่ ใช่
เสียคูตินโญ่ไปปุ๊บ เราจะร้องไห้ สามสี่ วันก็ไม่ได้ ก็รีบหาระบบใหม่เลยดีกว่า
อืม
คุณผู้ชมครับ ชวนคุณผู้ชมติดตามข่าวสาร องค์ความรู้และบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจ ชวนคุณผู้ชมทุกคนนะครับ กดปุ่ม subscribe เอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาที่สำคัญจากทีม Workpoint News และรายการ Workpoint Today ครับ